สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะคะ เก้าเก้าเก้า สูตรคำนวณ Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเลขล่างนะคะ สูตรคู่คี่นะคะ อันนี้เป็นสถิติเลขเด่นย้อนหลัง ส่วนตรงนี้เป็นเลขที่ออกนะคะ เริ่มตั้งแต่งวดนี้เลยนะคะ เลขที่ออกหกหกเลขเด่นนะคะ สี่หกแปด นะคะ เข้าที่หก เลขเด่น สี่หกแปด นะคะ สี่ เลขออก สี่สี่ เลขออก หกสาม นะคะ สูตรนี้ได้ สี่หกแปด เข้าที่หกนะคะเลขออก หนึ่งสี่ นะคะ เลขเด่น เก้าหนึ่งสาม หนึ่ง เลขออก เก้าหนึ่ง นะคะ เลขเด่น เก้าหนึ่งสาม เลขเด่นมาด้วยกัน ต่อมานะคะ เลขออก แปดห้า เลขเด่นได้ สี่หกแปด แปด เลขออก แปดเก้า นะคะ เลขเด่น เก้าหนึ่งสาม เลขออกนะคะ หกหนึ่ง เลขเด่น สี่หกแปด หก วิธีคิดสูตรนี้นะคะ ใช้หน่วยบนบวกสิบล่าง คูณด้วยห้า บวกสี่คงที่นะคะ บวกสอง แล้วก็บวกสอง ศูนย์ บวกหนึ่งนะคะได้หนึ่ง หนึ่งคูณห้า ได้ห้านะคะ บวก สี่คงที่นะคะ ได้เก้า เลขเด่นตัวแรกนะคือคือเก้านะคะ เก้า บวกสองคงที่ ได้สิบเอ็ดใช้หนึ่งนะคะ หนึ่ง บวกสองคงที่ ได้สามเลขเด่นที่ได้นะคะ คือเก้าหนึ่งสาม ถัดจากงวดนะคะ หนึ่งสี่นะคะ เลขที่ออก เลขที่ออกก็คือเก้าหนึ่ง เลขเด่นที่เข้านะคะก็คือ เลขเด่นมาด้วยกัน เจ็ดบวก เก้า ได้สิบหกนะคะ ตัดหนึ่งนะคะ หกคูณห้า ได้สามสิบ บวกสี่ คงที่นะคะ สามสิบบวกสี่นะคะ ได้สามสิบสี่ ตัดสามนะคะ ใช้สี่ สี่บวกสอง ได้หก หกบวกสองนะคะ ได้แปด เลขที่ออกถัดจากงวดนะคะ เก้าหนึ่งนะคะ ก็คือแปดห้า เลขเด่นที่เข้านะคะ แปด เจ็ด บวกแปด ได้สิบห้า ตัดหนึ่ง ห้า คูณห้า ได้ยี่สิบห้า ตัดสองนะคะ บวก สี่คงที่ เลขเด่นตัวแรกนะคะ คือเก้า เก้าบวกสองนะคะ ได้สิบเอ็ด หนึ่งบวกสองนะคะ ได้สาม เลขที่ออกนะคะ ถัดจากงวดแปดห้านะคะ ก็คือแปดเก้า เลขเด่นนะคะ เก้า สี่ บวกแปด ได้สิบสอง ตัดหนึ่ง คูณห้า ได้สิบ บวกสี่นะคะ คงที่ ตัดหนึ่งนะคะ ได้สี่ เลขเด่นตัวแรกคือสี่ สี่บวกสองคงที่ ได้หก หกบวกสองคงที่ ได้แปดนะคะ เลขที่ออกถัดจากงวดนะคะ แปดเก้า คือหก หนึ่งนะคะ เลขเด่นที่เข้าก็คือหก เก้านะคะ บวกหก ได้สิบห้า ตัดหนึ่ง ห้าคูณห้านะคะ ได้ยี่สิบห้า ตัดสอง บวก สี่ ได้ยี่สิบเก้า ได้เก้านะคะ เลขเด่นตัวแรกคือเก้า บวกสอง ได้หนึ่ง บวกสองนะคะ ได้สาม เลขเด่นนะคะ งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองห้าหกเจ็ด เก้าหนึ่งสามนะคะ คลิปนี้นะคะ เลขเด่นที่ได้ก็คือ เก้าหนึ่งสาม นะคะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ